เงินเอ๋ยเงินเพิ่นว่าเงินผ้าห่อผู้เพิ่นรวยกะไข่น้อซุ่มคนจนนั่งกอดเข่า คิดขึ้นมาจังแม่นเอาเงินขายเข่ากะบ่พอ พี่น้องเอ๋ยเว้านำสินนำหนี้พวกเฮาคนบ่มีได้หาเช้าน้อกินค่ำทำแต่งานเลี้ยงลูกเต้าขายเข่าส่งค่าเทอม ผู้เพิ่นรวยสนุกใส่เรื่องเงินทองบ่อึดอยาก บ่ลำบากอีกซ้ำซี่มือใส่นั่งกิน เฮาคนจนได้แต่ดินเศร้าคำไปบืนบุก สิซื้อหยังกะยากตายแต่น้ำถูกจะแม่นเว้นเฮาแท้ ส่งลูกเลี้ยนกะยืมหนี้คักอีหลีจนเพิ่นนายพี่น้องเอ๋ย ขั้นบ่เรียนกะยานลูกขี่ลายบ่ท่านบ้านหมู่เขา10นิ้วน้อยช่องหัวแดงแรงฤทธิ์นะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วคนโกมือนี้นำพาพี่น้องนะครับมาสำรวจราคาตลาดนัดโคกระบืออำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นนัดที่2นะครับนัดแรกวันพุธนัดที่2มือวันอาทิตย์นัดต่อไปวันพุธนะครับแต่ว่าอาทิตย์ต่อไปวันที่2หยุดเด้อนะครับพี่น้องปีใหม่เอาเบิ่งบรรยากาศนะครับรับชมงัวน้ำกันฟังราคาน้ำกันราคาถูกหรือแพงพี่น้องเบิ่งน้ำกันเชิญครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับสีสันบรรยากาศมื้อนี้ตลาดนัดโคกระบืออำเภอวารินชำราบอุบลราชธานีครับ บรรยากาศคึกคืนแห้งนะครับมื้อนี้คน หลายแห้งงัวก็หลายคนก็หลายนะครับ พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องชมงัวสักเล็กหน่อยนะครับ เล็กหน่อยคือเล็กอีหลีนะครับ นี่ งัวนี่เล็กหน่อยอีหลีนะครับ เปิดราคานะครับ ตัวแรกนี่เพิ่นว่า9,000นะครับขี่มอไซค์มาเอาโลด 9,000 สูงประมาณ80 เซนนะครับ อุ้มขึ้นรถเลยเอากระสอบมานำเอากระสอบมานำ ครับตัวนี้บ่ต้องยากเลยตัวนี้ ปีใหม่นี่ล่ะพอดีเลย เฮ็ดงัวหันเลย ว่าบาปมันอีกละ เอานะครับ พี่น้องซื้อไปกินหญ้าซื้อไปเป็นหมูซื้อไปให้ลูกเบิง ซื้อไปให้คนเบิง เขาเลี้ยงแต่งัวใหญ่เขาเลี้ยงงัวน้อย เดี๋ยวขอเบอร์โทรก็จะของงัวเพิ่นก่อนนะครับ ขอเบอร์โทรในผู้เบา
0619369737 ครับ
พิกัดงัวอยู่ใส่
พิกัดงัวอยู่ ดอนหาดครับ
ดอนหาด
ตำบลห้วยฝาย
ห้วยฝายพัฒนาตการพืชผล ตัวนี้หลายวันไหนนี่น้องลานี่
4,000 ครับ 4,000
14,000 บาทตัวผู้นะครับสีดำ สีดำเท่าไหร่
3,000 ครับ 3,000
13,000 บาทนะครับตัวน้อย9,000ตัวนี้เลยแล่ๆนี่
9,000 กันครับ
9,000นะครับมี9,000 2ตัวตัวผู้เบิดเด้อนะครับตัวผู้เบิดตัวนี้นะครับพ่อมันจะขาย 67,000 บาทนะครับผสมกาเลส5 เดือน ใบหลอดกาเลส ประกันทองนะครับ5 เดือน อย่างอื่นก็ตัวใหญ่สูงร้อย เกือบ150นะครับเกือบ150เครื่องดำหางใหญ่ นุ่มบ่มีตำหนินะครับ ประกันท้องประมาณ5 เดือน น่าจะลูกที่2ในท้องนะครับ ลูกที่2ในท้อง แล้วก็ตำหนิอีกอย่างหนึ่งนะครับ เสือกนะครับ เสือกกินดัง เสือกกินดังกับโบเลือกวันใดนะครับ เสือกกินดังแน่เด้อนะครับ หน้าตางามดีอยู่ เชื่องดีอยู่นะครับ เชื่องดี 67,000 บาทนะครับ ประกันทองนะครับ เป็นงัวทองที่สองนะครับ ขอเบอร์โทรเนี่ยพ่อ พ่อนาขอเบอร์โทรเนี่ยครับ
เอาโทรเพิ่นไหนเพิ่นนะ
โอ้ 098 128 7558
พิกัดอันนนจิกคู่เมืองวาริน
แมนครับแมน
ครับผมอยากได้โทรมาหาเพิ่นนะครับ ต่อรองเอา
ครับผม ครับครับครับ
เป็นงัวมาแม่ลูกนะครับเพิ่นขายลูกแยกไปแล้วเด้อนะครับ ขายลูกแยกไปแล้วเหลือแต่แม่นะครับ ประกันทองให้นะครับ5 เดือน กาเล็ดคุณเชื่องดีนะครับ ประกันทอง5 เดือน เป็นลูกของเคฟ31เนาะ
ครับมีใบมีหลอด
นะครับ 15 เดือน มีใบมีหลอดพร้อมนะครับ ราคาเท่าไหร่อ้ายเปิด
88,000
88,000 พิกัดงัวอยู่ไสครับ
ครับผม อยู่ตะการ
บ้านยังครับ
บ้านไม่เจริญ
ไม่เจริญเนาะ
ครับ
ครับผมสนใจโทรหาอ้ายเพิ่นได้ครับ ลูกเคฟ31มีใบมีหลอดนะครับ เนื้อหนังดีนะครับ หางอยากสั่นน้อยหนึ่งแต่ว่ากกหางใหญ่ดีนะครับสะดืองามดี นุ่มสีเต่างามดีนะครับหนอกน้อยๆลูกเคฟ31นะครับ เนื้อหนังดี เป็นงัวแม่สาวนะครับ คุดเขาให้เรียบร้อย คุณเชื่องนะครับ หน้างามตางาม สนใจโทรหาตัวรองอ้ายเพิ่นเอานะครับ ตำนี้ครับ ตำนี้หางสั่นเพียงเดียวนั่นล่ะครับ
หางมันขาดซื่อๆพอหางขาดแมนแมน
หางมันขาดบ่ หางมันขาดนะครับ
เส้นขนนี่คือดอกเส้นขนหาง
เส้นขนมันขาด
บ่แม่นหาง
ลำปีอยู่ไว้
บ่ครับบ่เป็นกระตอดนิด
เป็นขี่กระตอดนิดหน่อยบ่เป็นลำปีนะครับ
ๆบ่แมนครับบ่แมน
เนื้อหนังดีอยู่นะครับ
ไฟหางมันขาดซื่อๆหาง
หางมันบ่ยาวย้อนว่าไอ้ขนมันขาดเนาะ
ขนขาด
ขนมันขาดนะครับ
มันเหยียบครับ
แต่อย่างอื่นงามดีอยู่นะครับ ด้านนี้หลายปานใดได้
เปิดไป60,000ครับ
60,000
เคฟ31คือกัน
เคฟ 31จักเดือน
แม่นครับ 7 เดือนครับ
7 เดือน
ครับผม
6เต็ม
เท่าไหร่ก็ครับ
เท่าไรก็ราคา
62ครับเปิด
62ขอเบอร์โทรนะบ่าย
085ครับ3401322
พิกัดบ้านได้เนี่ย
จากการครับบ้านเดียวกันเลยไม่เจริญ
บ้านเดียวกันกับงวดตัวเมื่อกี้นะครับเคฟ31คือกัน
ใบหลอดครบ
62
เปิด
เปิดนะครับ62นะครับ
แล้วตัวสีต่อ
อายุน้อยกว่าตัวเมื่อกี้เนาะ
หน่อยกว่าครับแม่น่าก็ขายของหันแม่นมันขายไปแสนกว่า
โอ้แม่มันขายไปแสนกว่าคุดเขาให้แล้ว
มาดูคุณครับธรรมชาติเลย
บ่ตัวนี้ธรรมชาติเนาะ
แม่นครับ
ตัวนั้นกุดบ่ตัวนั้นกุดเนาะ
ธรรมชาติ
ตัวนี้เขาธรรมชาตินะครับบ่ได้กุดเขา
เดิม
เคฟ31เนื้อหนังดี
ครับลำตัวดี
ลำโตดีสะดืองาม
แต่ว่าสวย ประกันตำนี้ทุกอย่าง
เนื้อโตดีนะครับ ประกันตำนี้ทุกอย่าง แม่น่าจะเป็นประเภท หูยาวเนาะลูกกระทบ แม่มันหูยาวๆอ่ะ
แม่กับกระทบคือกัน
ลูกกระทบเพื่อกันเนาะ
แม่นครับลูกกระบอกถือว่ากระทบเลยครับ
ถือว่าทรงงามนะครับงวดตัวนี้หนางามทรงงาม เครื่องเด่นแห้ง สนใจโทรหาอ้ายเพิ่นนะครับ
จังหวะดี
โอ้งามดีอยู่นะครับราคานี่สายพัฒนากันหาอยู่กับโทรหาเพิ่นโหลดนะครับ เดี๋ยวเบิ่งงัวอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง เอาคอกหนึ่งก็แล้วกันเนาะเอื้อยเพิ่นมาหลายตัว ขอซื้อกับเบอร์โทรครับเอื้อย
ซื้อเหมยค่ะ 098เหมยสุกัญญาสุขหุ้ม
ซื้อยังก็ ครับพี่เหมยเนาะ
ค่ะ
อัน บ้านไหนพี่
อยู่ตำบลทุ่งเทิงค่ะอำเภอเดชอุดม
ทุ่งเทิงเดชอุดม
ค่ะ
เบอร์โทรครับ
0982073699
ครับผมเข้าวงการมาหลายแล้วบ่โดนแล้วบ่
ก็ พอแล้วก็ซื้อขาย
เอาน
ตลอดแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้กำลังมาน้ำเหล่า
ำห้อยพ่อมา
ค่ะ มาน้ำเหล่ามาจับซอยเรามันหลายตัวแล้วอะ
บ่
เรามาขายบักพริกแล้วก็เลาะไปนะบ่มีคนอยู่น้ำงัว
เป็นยังไง เริ่มมักแล้วบ่
ค่ะก็ มันก็มักอยู่หันขายได้ <laughs> จับเงินมันก็มักอยู่แล้ว <laughs>
เปิดร้านวันไหนครับตัวนี้นี่
เปิดไป58ค่ะ
58ทับโตโดนแล้วบ่
ทับโตกำลังเด2 เดือนนี่ล่ะมันจำเดือนบ่ได้
ทับโตมา บอนขึ้น
ค่ะทับไว้
พันรอบอ่ะเท่านี้
ค่ะมันบ่ขึ้นจักเทื่อ
58 นะครับ ทับมาแล้วประมาณ2 เดือนทับโตหัวแม่สาว ทรงงามนะครับ ทรงงาม หน้าตาดี คุ้นอยู่เนาะ
คุณแน่อยู่
คุ้นแน่อยู่นะครับเพราะว่าถ่ายไกลๆกันถ่ายอยู่ เนื้อหนังดีนะครับ แดงทุกอย่างเลยใบหูดำพร้อมคอขากระดำ เครื่องดำหางใหญ่นะครับ งามของเอื่อยเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องสนใจโทรไปต่อรองได้ราคา58ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เหมาะสมอยู่นะครับสำหรับราคางัวกับตัวงัว เหลี่ยมงามดี นอกน้อยๆ หูก็งาม มากับตัวเถิกบ่
แม่นค่ะ
หลายไปไหนตัวเถิก
มาอีกสองเถอะ
ตัวเถิกหลายไปไหนนี่
อันนี้ก็ห้องท่อกันค่ะห้อง 58
ห้อง 58คือกันตัวเถิกนะครับเอา
ซ่อมให้เก่งแล้วล่ะทำเป็นแล้วติดไปหลายแม่แล้ว
ตัวเถิกนี่ใหญ่แห้งนะครับเอาพี่น้องเบิ่งเอาก็แล้วกันผู้ใดมักตัวเถิก ครับผมสนใจ
เพราะว่าอยู่บ้าน
ว่าแม่ก็โทรหาเอื้อยเพิ่นเด้อนะครับ บริการส่งอยู่เพิ่นมีรถ
มีรถอยู่
แต่ว่าออกค่ารถเอา ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพามาชมงัวทองอีกนะครับพี่น้องไผหางัวทองงามๆอยู่ ตัวนี้ก็ถือว่างามนะครับงามคือเจ้าของเพิ่นละ อันขอซื้อใหญ่แน่ก็เบอร์โทร
ค่ะ 085-139-7865
พิกัดงัวอยู่ไสครับ
พิกัดมั่วยกไออำเภอเขาว่างค่ะ
ขอว่างยโสธร
ยาโสธร
หลายวันไหนครับตัวนี้เอ้ย
ตอนนี้79ค่ะ
79
จ้าต่อรองได้
ต่อรองได้
แล้วก็แม่ทองนี่นำแน่
แม่ท้องเขาได้น่ะ
แม่ทอง57ค่ะ
57ท้องจักเดือน
ท้องได้5 เดือนกว่าละค่ะ
เป็นหยังในท้อง
ค่ะ
ผสมโตหรือใบ
สมโตค่ะ
สมโต
จ้า
แต่ว่าตัวใหญ่นี่ผสมยังครับ
สมหลอดค่ะที่ว่า
จักเดือน
2 เดือนละจ้า
2 เดือนบ่ได้ประกันบ่
ประกันบ่ทันได้ค่ะบ่ทันได้ทราบทองมา
2 เดือนบ่ทันเศร้าท้องนะครับ79ผสมซี่ไว้096มานะครับ งัวหน้าตางามนะครับหุ่นงาม งัวแม่สาว เนื้อหนังสดแห้งนะครับ สดแห้ง เหลี่ยมขานี่ใหญ่แห้งนะครับ หางใหญ่เครื่องดำเลิกหนาเลิกดีครับ
นี่หดล่ะ เฮ็ดหดเขาแล้วนะ
ติดไว้2 เดือน
หดล่ะ
หดไปแล้วนะครับ ผสม2 เดือนผ่านรอบนะครับ
นี่ได้กี่โต๊ะบ่ไงเด้อนี่หด
กระดูกใหญ่แห้งนะครับกระดูกขาใหญ่แห้ง
แขวนมกำลังขึ้นคู่นึง
บ่
งัวฟันน้ำนมเด้นี่มันงัวแขวเด้
งัวงามแห้ง
แขวกำลังขึ้นในคู่นึงคนนั้นเด้
79นะครับผู้ใดหางัวสายพัฒนา เอาไปไว้คอกงามๆเอาไปรุ่นลูกมันนำนะครับแต่ว่าติดแล้วล่ะผมว่า
ตัวเดียวคุ้ม
หางหลีกแล้ว
ซีไว้096นะครับลูกมันในท้อง สนใจโทรหาเอื้อยเพิ่น ตำนี้ก็สิด่างๆนี่แหละแต่ผู้ใดบ่มักด่าง
ต้นนี้ดอกนั่นนี่ เขายานมันหลงเขาเลยเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้
นั่นน่ะใบหูดำดีขอบตาดำดี ทรงงามหนาเลือกดีครับ
งัวกำลังได้แขวคู่นึง
งัวได้แขวคู่หนึ่ง
งัวน้อย
เป็นงัวแม่สาวสูงประมาณ150ได้นะครับ
50บวกไปแล้วนี่
50กว่าๆได้นะครับ
55บ่ล่วงไป55บ่ได้งัวนี่
เอา
ฟันน้ำนมกำลังขึ้น
สนใจโทรหาเอื้อยเพิ่นนะครับอีกตัวหนึงก็แม่ท้องเท่าไรเอื้อย
57ค่ะ
57
ตอนนั้น57ครับตอนนั้นท้องแท้นะครับ สนใจโทรหาเพิ่นได้ส้นยโสธรราศี ศรีสะเกษอุบลได้เบิดละเพิ่นส่งเบิดละ เดี๋ยวเบิ่งว่าแม่สาวอีกตัวหนึ่งนะครับยังบ่ได้ผสมเนาะ
ยังครับเขียววัดใดอยู่ครับ
แถววันใดเบอร์โทรไอ้
063 739 7294
พิกัดงัวอยู่ไส
บ้านพักคะครับบ้านพักคะย่างสุมหน่อยศรีสะเกษ
ผักขาย่างซุ่มหน่อยศรีสะเกษนะครับราคาหลายปานใด
58นี่ต่อรองได้ครับผม
58ต่อรองได้
ครับผม
เอาเดี๋ยวส้มงัวนะครับเป็นงัวแม่สาว บ่มีสีด่างเลย
ตัวนี้เข้มมิด
เข้มบักขามสุกนะครับ หนาเลิกดีอยู่นะครับขาใหญ่ดี นี่แหละครับเพิ่นกำลังจะขายนี่
ไม่ชอบคนซื้อไม่ขายแล้ว
58ต่อรองได้นะครับเป็นงัวยังงัวแม่สาวหน่อยอยู่นะครับ ปีกหน่อย หูดำขอบตาดำ ขอขาดำ นอกบ่สูงบันไดนะครับ หนาดี เล็บงามแห้งนะครับเล็บงาม บ่มีตำหนิ สนใจโทรหาอ้ายเพิ่นนะครับต่อรองเอา พักขาย่างซุ่มหน่อย
ได้เหมือนมือ
เอาเจ้าเดียวกันนะครับกับ58ตัวนั้นนะครับมาเจ้าเดียวกัน47ครับตัวนี้
แดงบ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิจักอย่างนะครับบ้านพักขาคือเก่าพิกัดย่างซุ่มหน่อยนะครับ หางยาวดีนะครับ
ทั่วดีครับ
เครื่องยังเทินได้นี่
จังซ้ำนั่นล่ะ
ฮะ
ดำดีอยู่ครับ
เครื่องดำดีนะครับสีเดียวกับตัวเลย งามดีนะครับ สนใจโทรหาอ้ายเพิ่นเด้อนะครับ คุณเชื่องดีอยู่ งามทั้งสองตัวเลยนะครับงัวเพิ่น ใบหลอดอีหยังพ่อ งัวใบหลอดนะครับซื้อมา30,000หน่อยๆเพิ่นซื้อมาแล้วนะครับพ่อซื้อมาแล้ว งามแห้งลูกมัน สายพัฒนานะครับ หน่อยๆแต่ว่าคุณภาพลูกแม่งามๆแม่โบดลูก6
ก็ได้6 เดือนแล้วนี่
เดือน เบอร์โทรเนี่ยพ่อ
เบอร์โทรวะ
ครับ
086 078 1618
พิกัดบ้านยังหัวอยู่น่ะ
มันม่วง
บ้านม่วงเดช
มันม่วงเดช
ตำบลยังครับ
สมศาสตร์
สมศาสตร์บ้านม่วงตำบลสมศาสตร์เมืองเดชนะครับพี่น้องสนใจก็ โทรหาสอบถาม ในละแวกใกล้เคียงหรือว่าใกล้ๆก็ส่งได้อยู่
ส่งได้ส่งได้
เปิดร้านไว้ในแม่ลูกนี่
เปิด70,000
มีตำหนิอยู่วะ
บ่มีหยังแต่มีแต่มันจอยจอยหั่นล่ะ
ตำหนิจอย เป็นยังก็ว่าง่ายกินได้หลาย
ลูกมันเหียดนุ่มมันเลยจอย
ลูกกินนมนะครับลูกยังหน่อยอยู่
บอกเบอร์เพิ่นอีกนะ
เจ็ดเท่าไรก็ ห้อง
70,000นี่ซื้อ
70เต็มนะครับลูกงามนะครับลูกมันยาวดีไหมครับน่าสนใจ กระดูกใหญ่ยาวเลิกดี เนื้อหนังดีนะครับลูกมัน
แดงยังเครื่องแดงจนแสบตาดู
เครื่องดำหางใหญ่ลูกเล่วะ ลูกเล่เด้อนะครับบ่แม่นบามันนะครับเป็นลูกเชโลเล่นะครับ
แม่อยากออกมอ
ถือว่าเป็น กำลังนิยมเพื่อนละงัวเล่นะครับ
แม่พันธุ์ได้
งัวเล่นี่ ใหญ่ไว้ จักเดือนนี่
6 เดือนครับ
6 เดือนสิซ้ำแม่เลย
6 เดือนแต่มันใหญ่เด้ซ้ำแม่
ลูกเล่นะครับ
เออ
งามอยู่นะครับ
เขามาให้35,000แล้วบ่ขายแต่ลูกมัน
ขายพ่อแม่นะครับ70,000แม่หน้าตา ส้มในจักหน่อย
3,000ไป
สูง150ได้นะครับ ขอตำนี้ก็คือตำนี้ที่แก้ไขได้คือจอยนะครับพี่น้องไปแก้ไขเอา หาแนวมากินได้หลายนี่ก็อ้วนนั่นตัว
ลูกมันเห็นนมแห้งจะมันจอย
ลูกเขาไดพ่อ
บ่แยกขาเจกัน
บ่มันลูกใครลูก
โอ้ลูกตัวสองตัวสอง
ที่สอง ลูกตัวสองนะครับ งามอยู่นะครับพี่น้องราคานี่แม่ลูกก็ไปได้อยู่นะครับ70
บอกว่าโซ่พอดีครับ
เดี๋ยวพาชมงัวงามอีกตัวหนึ่งนะครับท้องผสม2 เดือนแล้วทับโตบ่
ครับครับจบ
ขอเบอร์โทรน้อง
061ครับ 0619348835ครับ
พี่กัดงัวอยู่บ้านไหนครับ
สีเมืองใหม่ครับ
สีเมืองใหม่เนาะเปิดไลฟ์ไปไหนน้อง
53ครับ
53นะครับตัวนี้53หนาใหญ่แห้งนะครับ ทับ
กันตำนี้สุยางครับ
ประกันตำนี้ทุกอย่างท้องว่าได้ประกันเพิ่นบ่
บ่ทันได้ประกันครับเพราะว่ามันมาตรฐานรอบบ่ได้นะครับบ่ทันได้ถึงตัวมันใดนะ
ยังตรวจท้องว่าได้เขาก็ผ่านรอบ2 เทื่อนะครับทับตัวมา หนาใหญ่ดีอยู่นะครับ
เสี่ยงครับ
เชื่อง หุ่นนี่หุ่นงัว เลือดสูงเลยนะครับ กกหางใหญ่ หางนี่แก่ดินเอา แก่ดินเลย นอนซะ สนใจก็โทรหาน้องเพิ่นนะครับ ทับโตทองทับมา2 รอบนะครับ หน้าตาดีคุ้นเชื่อง
062 770 6653
พี่กัดงัวอยู่ไสน้องละ
พี่บุญครับ
พี่บูลมังสาหาร
ครับ
ราคาหลายไปไหนงัวเจ้า
35,000ครับ
35,000จะเพื่อต่อสบ500นะ
เพื่อต่อ
เพื่อต่อครับ
จะได้30,000
ต่อได้บักหลายอีก
ต่อได้อีก35,000นะครับแม่โบดแม่สาว แม่สาวอยู่บ่ สาวนะครับ
ลูกยังตรงอยู่
เอาผู้ใดหาอยู่เด้อนะครับพี่น้อง35,000น้องคนว่าต่อได้อีกอยู่ ใบหูดำสีโบดดีนะครับ
ส่งลูกเลย
เครื่องดำดีนะครับ นุ่มสีเต้านุ่มกะ ออกสีน้ำตาลเลย ผู้ใดหางัวแม่โบดราคาบ่แพงอยู่นะครับ ไปพัฒนาได้อยู่นะครับแม่นี่ก็ได้สูง140กว่ามีอยู่ 30,500สนใจโทรหาน้องเพิ่นโซนพิบูล หรือว่าละแวกนั่นหรือว่าไกลกว่านั้นน้องมันก็ส่งอยู่นะครับเพิ่นมีมอเตอร์ไซค์
กับจักรยานรุ่นเก่า
เพิ่นเอาใส่ถ่ายมอเตอร์ไซค์ไปส่งได้อยู่ 30,500นะครับ
เราใส่ถุงบ่ได้หรอก
เอาผู้ใดถามหางัวแม่โบดทายให้เบิ่งละเด้อ เล็บงามนะครับ งามทุกอย่าง คนขายก็ยังวัยรุ่นหน้าตาดีอยู่
เนี่ยวันมีแล้วครับ
เนี่ยว่าท่านมี ซื้อหยังละ
ซื้อเล่นครับ
เบ้น น้องเข้าวงการงัวมาโดนแล้วบ่
เดือนหนึ่งครับ
ยังเป็นน้องใหม่ในวงการ
ครับน้องใหม่ครับ
น้องใหม่ มาน้ำเขาหรือยังไง
มาของเจ้าของเองครับ
เริ่มมักแล้วบ่
มากแล้วครับ
เริ่มมักแล้ว
ครับ
เอานะครับเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นนะครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับ เขาก็เข้ามาในวงการเดือนหนึ่ง ขายงัวแม่สาวแหลก 30,500 สั้นๆอยู่นี่ ต่อรองได้หลายว่าซั่นหลายซั่นเลยเนาะเอา โทรหาน้องเพิ่นเด้ออยากได้นะครับงัวเพิ่นงามอีดี 45,000นะครับพ่อเพิ่นจะขายอยู่ที่บ้านซีเวิร์นทั้งสิรินธรนะครับ ย่างไปเหยียบขิงงัวไปค่อยก็ได้ 45,000นะครับพ่ออยากขายลูกว่าให้ขาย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  งัวแม่สาวนะครับ เครื่องดำดีอยู่ขาใหญ่ดี โค้งใหญ่นะครับแม่บอกมาตรฐาน ถ้าบ่ตีหูขาดเด้อหูขาดหน่อยๆ อย่างอื่นงามทุกอย่างนะครับ สมส่วน หนาเลิกดีอยู่นะครับ
ผมซื้อมาที่59พุ่นตัวครับแต่ก่อน
ซื้อมา59ขาย 45,000นะครับ โว้ย ปานเก๊กเถอะเนาะ ขอเบอร์โทรได้ป่ะ
ฮะ 065 752 9840
ซื้อเลนเด้อบัดนี้พ่อใหญ่ยัง
พ่อใหญ่บุญเจียน
บ่
ครับผม
เอา
ว่านคันได้
ขั้นไรเนาะ
ว่านจริง
โทรหาพ่อเพิ่นถ้าสนใจงัวเพิ่น
ครับ
ซื้อมา50,000กว่าขาย 45,000
ครับ
กำไรอยู่ตัว
ครับกำไรอยู่รอดเจ้
เอาเฝ้า
ตอนนั้นมั่วเอาใบป่ะ ตอนนั้นมั่วเอาใบ
เดี๋ยวมาเบิ่งงัวอีกนะครับกลุ่มสุดท้ายจากนายเยี่ยนะครับเดี๋ยวขอเบอร์โทรอ้ายเพิ่นนำเบอร์โทรยังครับ
08 745 81836
นายเยี่ยเนาะ
แม่นแม่น
นะครับสนใจก็โทรมาตัวใหญ่เปิดหลายปานใดครับ
75
75ท้องจักเดือน
5
5 เดือน
แม่น
พาสปอร์ตอัน ลูกของพ่อใหญ่สุวิทย์ฟาร์ม
แม่นแม่น
ประกันท้องให้อยู่
แม่น
ตัวนี้เลยครับถัดมา
ตัวนี้43ตัวนี้หัวแต่สมวันที่11ธันวา
โตหรือหลอด
รอด68
K68
แม่น
เพิ่งผสมนะครับ 11ผ่านมายังบ่ทันผ่านรอบ
แม่น
ตัวนั้นประกันให้ได้นะครับเนาะ
แม่น
เอาผ้าส้มงัวนะครับ สนใจโทรหาอ้ายเพิ่นนะครับ ลูกเขาได้ในท้อง
ตัวสามก็
ตัวที่สามเนาะ เป็นงัว ลูกกระทบบาซินตัวใหญ่เลยนะครับ สูง150ถึง160นะครับ สูงใหญ่แห้ง ประกันทองให้นะครับ สนใจก็โทรหาอ้ายเพิ่นนะครับ งัวนี่มันต้องกิน อาหารได้หลายอย่างหน่อยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็40,000กว่านะครับ เพิ่งผสมผ่านบอนผ่านรอบนะครับ ตัวนี้งามอยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้โชคให้หมานต้อนรับปีใหม่ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับพี่น้องผม นะครับ ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับ เปิดทุกวันอาทิตย์แล้วก็มื้อวันพุธนะครับพบกันใหม่วันพุธอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมบรรยากาศกับประมาณนี้นะครับ พี่น้อง มันหลายๆ ผมก็บ่เคยถ่ายนะครับ ผิดขออภัยนำแน่กันแล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม